สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวยสไตล์โมเดิร์นนะคะ แปลงนี้นะคะราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมบ้านสวยๆหนึ่งหลังนะคะ พร้อมให้ท่านได้จับจองเข้าอยู่อาศัยกันได้เลยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะอยู่บนที่ดินขนาด ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ บ้านสวยสไตล์โมเดิร์น อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โลตัสด้วยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดสันกำแพง อยู่ใกล้ถนนคนเดินสันกำแพง อยู่ใกล้สถาบันการเงินหลายๆแห่ง ทั้งธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงศรี อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันบางจาก อยู่ใกล้ตลาดเย็นกาดปากเหว หมู่บ้านสมหวังกรีนปาร์คนะคะ อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ด หมู่สี่ ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางวานะคะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง โรงจอดรถ หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่ใช้สอย หกสิบสอง ตารางเมตรค่ะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ของแถมกว่า สิบ รายการ มีเฟอร์นิเจอร์ เก้า รายการ เครื่องใช้ไฟฟ้า ห้า รายการค่ะ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สนใจรับโปรโมชั่นพิเศษนี้ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยค่ะ นัดหมายเข้าชมแปลงจริงกันด้วยนะคะ เพื่อชมตัวบ้านสวยๆก่อนตัดสินใจค่ะทุกท่าน ในวันนี้ JK โน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ